สวัสดีค่ะ จากช่อง2426 Chanal นะคะ วันนี้มาดูรถเกี่ยวที่บ้านป่าใต้นะคะ จังหวัดศรีสะเกษลูกค้าเก่าที่เคยซื้ออุ้มมาติดตั้งนะคะ แล้วก็ดูแลระบบให้บ้างบางส่วนนะคะ วันนี้เข้ามา เยี่ยมชมนะคะ ว่าลูกค้า มีปัญหาอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้เห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมีปัญหา
ถูกไหม
นี่คือเจ้าของรถนะคะ มีปัญหาอะไรคะ
ไม่ได้มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ไม่ได้มีปัญหา
แต่งข้อง
แต่งคล่องแล้ว
ก็ที่คิดออก
แต่จะ ทำอะไรคะ ถอดอันนี้ลง
ไอ้นี่แต่งข้องปีที่แล้วให้เขาทำ
แต่ง
มันเละหมดหรือทำใหม่
อ๋อ มันเละหมดปีที่แล้วให้เขาทำ <laughs> ใช้บริการที่อื่นใช่ไหมคะ
ฮะ
ใช้บริการที่อื่น
อืมไม่
ไม่คน
นะ
ให้เขา
ที่คนแถวบ้าน
ทิศเขาเข้าโรงพยาบาลบ้างอะไรเขามา
คน อ๋อ
ให้เขามาขับ
ทำไม่ได้ตัวเองเข้าโรงพยาบาล
ทำไม่ได้ปีที่แล้วอยู่โรงพยาบาล
อืม
อ๋อ
ก็เลย
ให้คนอื่นมาขับแทนว่างั้นเถอะ
ใช่เขาก็เลยปรับแต่งแต่ที่ดิสเขาก็มา
ก็เลยปรับแต่ง
เก็บรายละเอียดต่อ
ก่อนจะเก็บปีที่แล้วจอดมันตัดข้าวไม่เข้า
ตัดข้าวไม่เข้า
เขาทำไงเขาไม่รู้
ค่ะ
เบ้าเนาะทิศยืน ครับ
อันนี้เจ้าของรถจะ modify เองนะคะ
ไปไหน
ก็
พี่ไปมาเหรอบ้านอะไร
เนี่ยจะไป
ขอคำแนะนำจากช่างนิดหน่อยนะคะ
กำลังจะไป เอา
ปีที่แล้วได้กี่ไร่
ได้100 กว่าไร่เองมั้ง
100 กว่าไร่เอง เพราะไม่ได้ขึ้นขับเองเนาะ
ครับเขาวันหนึ่ง5 ไร่ก็เต็มที่แล้วเกี่ยวทั้งวันเปลืองน้ำมันทิ้ง
เปลืองน้ำมันทิ้ง ปีที่แล้วเป็นอะไรนะเข้าโรงพยาบาล
เหล็กเข้าตาพี่
เหล็กเข้าตาเนาะโอ้ เหล็กเข้าตา
เข้าโรงพยาบาลแล้วมั้งครับวันแรก น็อกเลย
น็อกเลยก็เลยเข้าไปใหม่
<laughs> เป็นลมทั้งยืน
โอ้
ตอนแรกเข้าใจนึกว่าเขาเอาเหล็กออกให้แล้วไงเขาแค่เย็บปิดแผลมันเข้าเหล็กมันยังคาอยู่
เอา ค่ะ เหล็กคาอยู่
ตัวเองไม่รู้
ตัวเองไม่รู้ ก็เลยน็อก
เขานัดอีกอาทิตย์หนึ่งเราเข้าไปเขาบอกเหล็กยังไม่ได้เอาออก
อ้าว
เขาแค่เย็บแผลข้างนอก
อุบัติเหตุจากอะไรคะ
ลูกปืนเนี่ยแหละครับ
ลูกปืนรถเกี่ยว
ใช่
มันกระเด็น
เคาะลูกปืนออกแล้วมันกระเด็น
เคาะลูกปืนออกลูกปืนกระเด็นนะ
เศษมันแตก
อ๋อนี่นะคะเป็นประสบการณ์นะคะของคนทำรถเกี่ยวของเรา ว่าเวลาเคาะลูกปืนแตกเนี่ยให้ระวังถ้าจะให้ดี
เอาแค่นี้ดีกว่าเอาให้ชัวร์หาแค่นี้
ถ้าจะให้ดีก็ให้มีอะไรป้องกันนิดนึงนะคะ <laughs> แต่เจ้าของรถบอกว่าถ้าให้ชัวร์ให้ช่างดีกว่านะคะ เพราะว่านี่ทำเองนะคะ ก็เลย โดนลูกตาไปนะคะ ดีที่ว่าไม่โดนจุดสำคัญนะคะ ไม่โดนจุดสำคัญ ก็เลยไม่เสียหายอะไรเยอะนะคะ ดวงตา ยังใช้ได้อยู่ เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับ ผู้ที่ มีรถเกี่ยวนะคะ ที่ดัดแปลงเองทำอะไรเองนะคะ ใช้ความระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถเกี่ยวนี่มันมีหลายส่วนมากที่จะต้อง จุดสำคัญที่จะต้อง save นะคะ save ตัวเอง ให้ระวัง ให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ จะทำอะไรแต่ละครั้ง โดยเฉพาะ รถที่กำลังติดเครื่องอยู่นะคะ สายพานเยอะแยะไปหมดเลย ถ้ามีเด็กก็ไม่ควรให้เด็กเข้ามายุ่งเกี่ยวข้องกับรถนะคะ
ฉีดยามายังไม่ได้อาบน้ำเลย
อันนี้ก็แวะมาเยี่ยมนะคะสำหรับลูกค้าเก่า
ตายกันหมดคน
ที่ไม่ได้มาเยี่ยมกันนานแล้วนะคะ ลูกค้าที่ ซื้ออุ้มมานะคะ ซื้ออุ้มมาติดตั้ง เองนะคะ ลูกค้าติดตั้งเอง ลูกค้าชอบหาความรู้ชอบทดลองนะคะ ว่าทำยังไงให้รถคล่อง ก็ขอคำแนะนำจากช่างนะคะ ตรงไหนที่ติดช่างก็แนะนำให้ค่ะ ไม่ห่วง ถ้าทำเองได้ก็ ทำเลย
ขัดกัน
นะคะ
ยิ่งหยาบใส่กัน
เหลืองไก่เหรอ
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ
แต่มันก็ต่อจากของเดิมเยอะเลยนะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่อง 2426
ติดอย่างพุ่งไกลใช่ไหม
กดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย
ใช่
ระวังนะยิ่งพุ่งไกลลมเวลาลมพัด
นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ จะไป
พูดที่ตูด
ตั้งกาวนาเครื่องนะคะ
เกี่ยว
สูตรอยู่ที่เร่ง
ถ้ามันนอกไกล
ไม่ควรพลาดนะคะคลิปต่อไปการตั้งกาวนานะคะ
เร่งเยอะที่ ทำป้องกันที่
มันไม่ลงไก่
ช่างจะบอกวิธีตั้งกาวนาเครื่องนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวมาแต่งตัวนี้
ทำยังไงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ